สวัสดีค่ะคุณขุนเขาได้มาโลตัสพระรามสี่นะคะที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้ยที่นี่นะครับทุกครั้งที่เข้ามาในร้านหนังสือแน่นอนว่าดีใจแล้วก็มีความสุขมากเพราะร้านหนังสือเป็นเหมือนบ้านผมนะครับด้วยความที่อ่านหนังสือมาแต่เด็กแล้วก็เป็นนักเขียนด้วยก็แน่นอนอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่นี่มีความพิเศษอะไรรู้ไหมเพราะว่ามันสดใสมากนะครับผมเหมือนได้กลับมาอยู่ในโรงเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับมีสีแดงสีเหลืองเนี่ยฮะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเหมือนอบอุ่นนะครับอยู่ในโรงเรียนที่เราเนี่ยจะมีครูใจดีมาสอนนะครับไม่ใช่ผมนะผมไม่ใช่ครูใจดีคนนั้นนะครับแต่นี่แหละครับคือความรู้สึกดีๆที่ทุกครั้งเลยเข้ามาในร้านหนังสือแล้วได้รู้สึกนะครับร้าน SE-ED ก็เช่นเดียวกันนะฮะ SE-ED เนี่ยเป็นร้านที่ friendly นะครับเป็นร้านที่ผมบอกเลยว่ามีความเป็นมิตรสูงนะครับเข้ามาแล้วเนี่ยจะรู้สึกได้ว่าทุกมุมนะครับก็จะมีความเป็นมิตรนะครับสามารถจะหยิบหนังสือได้ทุกแนวโดยไม่ต้องกลัวหัวจะระเบิดหรืออ่านแล้วสมองจะไหลออกมานะครับเพราะว่ามีความง่ายนะครับหรือว่ามีความเข้าใจง่ายในการเข้าถึงนะครับผู้อ่านแล้วก็ผู้ที่เข้ามาในร้านเนี่ยสูงนะครับ
ข้างหลังเห็นหนังสือคุณขุนเขาด้วยค่ะอยากให้พูดถึงหนังสือเล่มนี้หน่อย
อ่า แน่นอนฮะงานขายเราต้องมานะฮะเราต้องมายืนตรงนี้แล้วก็อ่านี่สมองเศรษฐีเนอะก็หนังสือผมเองนะครับหนังสือเล่มนี้ถามว่าเกี่ยวกับอะไรนะครับไม่บอกครับต้องไปอ่านเองพูดเล่นนะบอกนิดหน่อยนะฮะก็เกี่ยวกับตามที่ชื่อบอกนะครับการเป็นเศรษฐีเนี่ยหลายคนเนี่ยต้องการเป็นอยู่แล้วนะครับใครก็ต้องการอยากรวยอยากจะรุ่งเรืองอยากจะมีความนะครับสุขในชีวิตอยากจะเป็นเศรษฐีพูดง่ายๆนะครับแต่ถามว่ามันจะเป็นได้ยังไง มันมีหนทางอยู่ครับหนทางนั้นเนี่ยมันเกิดจากการที่ผมเนี่ยพยายามไปวิจัยนะครับแล้วก็ศึกษาว่าเศรษฐีแต่ละคนของโลกนะครับและของประเทศไทยเนี่ยเขามีวิธีการฝัน วิธีการคิดสร้างสรรค์และขยันลงมือยังไงนะครับนี่คือสามส่วนที่มันคล้องจองกันเพื่อออกมาเป็น Head Heart Hand ต้องเรียงใหม่ที่จริงเป็น Heart Head Hand นะครับเพื่อที่จะให้ออกมาเป็นโมเดลสร้างเศรษฐีหรือสร้างสมองเศรษฐีอย่างที่เราจะได้เจอในหนังสือเล่มนี้นะครับน้ำจิ้มเนี่ยมันมีเยอะมากในหนังสือนะครับเอาไปสักอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับผมพูดถึงเรื่องการอ่านในสมองเศรษฐีผมบอกว่าการอ่านเนี่ยสำคัญมากถามว่าทำไมการอ่านถึงสำคัญลองคิดดูดีๆครับว่าถ้าเกิดเรามีเลโก้แค่ชิ้นเดียวเนี่ย หรือสองชิ้นเราจะเอาไปประกอบเป็นเลโก้หรือว่าเป็นตัวตุ๊กตุนได้กี่ชนิดก็คงไม่ได้เลยเพราะว่าเลโก้ชิ้นเดียวเนาะหรือว่าสองชิ้นมันจะประกอบอะไรกันได้นะครับแต่ถ้าเรามีเลโก้สักหมื่นชิ้นหรือแสนชิ้นเนี่ยเราจะประกอบได้หลายอย่างไหม หลายอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นเหมือนกันครับการอ่านเนี่ยคือการเพิ่มเลโก้ในสมองนะฮะเพิ่มเส้นประสาทในสมองเพิ่มวัสดุในการที่เราจะเอาไปต่อยอดและคิดต่อ คนที่อ่านมากจึงมีรายได้มากแทบจะเสมอถ้าเขารู้จักใช้มันให้ถูกวิธีนะครับซึ่งหาวิธีได้ในหนังสือ <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดคนที่มีเส้นประสาทน้อยนะครับอ่านน้อยมีเลโก้อยู่ในสมองน้อยเนี่ยเวลาใครยิงคำถามอะไรมาหรือว่าเวลาใครพูดอะไรมาเนี่ยแทนที่เราจะต่อยอดเจ้านายได้ต่อยอดธุรกิจได้ต่อยอดคำถามของลูกน้องได้แก้ปัญหาได้มันแก้ไม่ได้ไงครับเพราะว่า ชิ้นวัสดุที่เราจะเอาไปต่อเป็นความคิดสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยมันไม่มีนะครับชิ้นวัสดุเนี่ยมันจะเพิ่มได้จากการที่เราอ่านหนังสือเยอะนะฮะเพราะฉะนั้นการอ่านหนังสือเยอะนอกจากจะทำให้เรามีรายได้มากอย่างแน่นอนแล้วเนี่ยมันยังเป็นปัจจัยที่สำคัญมากสำหรับความสำเร็จอย่างที่คนพูดเสมอครับว่า not all readers are leader but all leaders are readers ถามว่าแปลว่าอะไรคือ readers คือนักอ่าน leaders คือผู้นำถูกไหมแปลเป็นไทยก็คืออย่างนี้ครับ ไม่ใช่นักอ่านทุกคนที่กลายเป็นผู้นำแต่ผู้นำทุกคนคือนักอ่านครับซึ่งนั่นคือความจริงถ้าเราศึกษาดูงั้นถ้าอยากเป็นผู้นำชีวิตอยากจะเป็นผู้ที่ร่ำรวยประสบความสำเร็จอย่าลืมครับว่าการอ่านหนังสือก็สำคัญโดยเฉพาะสมองเศรษฐีนะฮะ
ทำไมอันนี้มี คิว อาร์ code มีป้ายอะไรแปลกๆทำอะไรได้บ้าง
อ๋อ ป้ายนี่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 นะฮะป้ายนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าป้ายนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับป้าย คิว อาร์ code เนี่ยนะฮะ เราเนี่ยจะใช้สแกนนะครับแล้วก็เพื่อที่จะเป็นเพื่อนกันนะครับ บางคนบอกไม่เห็นอยากเป็นเพื่อนกับคุณเลยลองมาเป็นเพื่อนกันดูนะฮะจะมีสิ่งดีๆอยู่ใน Facebook ที่ผมอัปเดตตลอดนะครับ ถามว่า Facebook นั้นรหัสหรือว่าเว็บไซต์ต้องพิมพ์อะไรเอาไม่ต้องพิมพ์ครับสแกนเอานะครับนี่เลยเป็นโปรโมชั่นใหม่ของร้าน ซี เอ็ด ซึ่งผมชอบมากนะครับก็คือเราเนี่ยจะสแกนไปตรงเนี่ยนะฮะ นี่เห็นไหมพอสแกนเสร็จเนี่ยฮะสแกนเสร็จสแกน results นะครับผลของการสแกน ก็ออกมาเป็นหน้า Facebook ของผมคุณคาวไรเตอร์ไม่ต้องพิมพ์อะไรเลยสักตัวเดียวนะครับใช้แค่มือถือสแกนนะฮะไฮเทคมากนะครับเสร็จแล้วก็กดไปที่ Open ปั๊บนะครับ แล้วพอ Open เสร็จมันก็จะขึ้นมาที่หน้า Facebook ที่ถูกต้องซึ่งหน้า Facebook ที่ถูกต้องไม่ขึ้นเพราะอะไรฮะเพราะเน็ตมันช้านะครับซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับร้านแต่เป็นเน็ตผมเองนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเมื่อเน็ตมันขึ้นมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่า Facebook ก็จะเป็น Facebook Fanpage ของผมที่ขึ้นมานะครับพอ Facebook เป็น Fanpage ของผมเนี่ยนะครับเอาหลบไปก่อนนะฮะ Facebook Fanpage ของผมมันขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็สามารถที่จะมากดไลค์นะครับแล้วก็มาติดตามนะครับแล้วก็ดูคำคมแล้วก็บทความต่างๆที่ผมเนี่ยจะเอาลงเป็นประจำได้นะครับความง่ายแบบนี้มันจะมีอยู่ในร้าน ซี เอ็ด นะครับอ่าเท่านั้นนะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะนี่เป็นที่แรกที่ผมเคยมาแล้วก็ทำเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเนี่ยเข้ามาในร้านแล้วเจอ คิว อาร์ code แบบนี้ของผมหรือของคนอื่นก็แล้วแต่เนี่ยขอให้เราไม่รีรอที่จะเอามือถือขึ้นมาสแกนได้เลยแล้วเราจะได้เป็นเพื่อนกันนะครับเป็นเพื่อนแบบดิจิทัลไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอตัวจริงเราจะมาคุยกันก็ได้นะครับผมไม่หยิ่งนะฮะผมไม่หยิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เข้ามาคุยกันได้มาเจอกันได้เริ่มจากการสแกน คิว อาร์ code และสำคัญที่สุดครับคุณต้องไปอัพเน็ตนะครับเพราะว่าเน็ตผมมันไม่โหลดแล้วมันโหลดช้ามากแต่อย่าลืมครับถ้าเกิดเน็ตของคุณใช้ได้ดีอินเทอร์เน็ตใช้ได้ดีและเจอ คิว อาร์ code สแกนแล้วทำเป็นเพื่อนกันแล้วพัฒนาชาติไปด้วยกันด้วยการอ่านหนังสือและใช้เทคโนโลยีในการพัฒนาสมองนะครับ